Park the Bus วันนี้เราจะมาคุยกันถึงปัญหาใหญ่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอมานานแสนนานนะครับ ตำแหน่งผู้รักษาประตูที่ยังหาความมั่นคงไม่ได้สักที หลังจากที่หมุนเวียนใช้งานทั้งอังเดรโอนาน่าและอัลไทบายินดี แต่ยังไม่มีใครสร้างความเชื่อมั่นให้กับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยนะครับ เรื่องราวนี้จะพาคุณไปเจาะลึกถึงมุมมองจากอดีตผู้รักษาประตูและโค้ชผู้เชี่ยวชาญ ว่าทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงติดหล่มปัญหานี้ และพวกเขาควรเดินต่อไปในทิศทางไหน ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ช่อง Park the Bus ไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะพาคุณไปเจอฟุตบอลในมุมที่ลึกกว่าการทำประตูทุกครั้งที่เปิดดู ปัญหาผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้พ่ายแพ้ให้กับอาร์เซนอลไป1-0ครับ เกมนั้นมีจังหวะที่อัลไทบายินดีนายทวารมือ2นะไม่สามารถรับมือกับลูกเตะมุมของดีแคลนไลซ์ได้ ซึ่งหลังเกมนักข่าวคนหนึ่งก็ยิงคำถามใส่รูเบนอโมริมเลยนะครับว่าเขาเคยคิดจะส่งทอมฮีตันผู้รักษาประตูมือ 3 ลงตัวจริงแทนบายินดีบ้างหรือเปล่า อโมริมทำหน้างงๆนะครับแล้วตอบสั้นๆว่าทำไมล่ะ จากนั้นก็รีบปกป้องลูกทีมทันที โดยยกเกม FA คัพรอบ 3 เมื่อฤดูกาลก่อน ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขี่ยอาร์เซนอลตกรอบด้วยการดวลจุดโทษ ซึ่งตอนนั้นบายินดีเซฟได้อย่างยอดเยี่ยม ผมพิจารณาทุกอย่างแล้ว และสุดท้ายก็เลือกอัลไทบายินดีนะ อโมริมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆก่อนเกมเนี่ย อโมริมก็ยืนยันแล้วนะว่าอังเดรโอนาน่าฟื้นจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงที่ทำให้เขาพลาดช่วงปรีซีซั่นไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเขายังเลือกที่จะไม่เสี่ยงใช้งานโอนาน่าทันทีนะครับ เพราะโอนาน่าเพิ่งกลับมาซ้อมได้แค่สัปดาห์เดียว มันไม่ใช่ว่าผม drop โอนาน่าแต่เขายังไม่พร้อมลงสนามจริงหลังจากที่ซ้อมน้อยไปนะ อโมริมอธิบายนะครับ แต่ถึงโอนาน่าจะกลับมาได้เนี่ยก็ยังมีคำถามใหญ่เกี่ยวกับตำแหน่งผู้รักษาประตูของยูไนเต็ดอยู่ดี โอนาน่าเองก็ฟอร์มไม่นิ่งนะ บางนัดก็ยอดเยี่ยม บางนัดกลับมีจังหวะผิดพลาดให้เห็น ส่วนบายินดีก็ยังขาดคุณสมบัติในหลายจังหวะนะครับ ฟรานซ์เฮิร์กอดีตโค้ชผู้รักษาประตูที่เคยร่วมงานกับหลุยส์ฟันเกาที่ยูไนเต็ดบอกว่า ชัดเจนเลยว่าโอนาน่ามีทั้งช่วงที่ยอดเยี่ยม ช่วงที่ drop ลง และตอนนี้ถึงขั้นมีความไม่แน่นอนเข้ามาแล้ว พร้อมเสริมว่าตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างน่ากังวล เพราะจริงๆ คุณต้องการความสมดุลในทีมของผู้รักษาประตูเสมอนะครับ เนื่องจากอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเกมนะ ด้านแมตต์ไพดรอฟสกี้อดีตผู้รักษาประตูอาชีพ และปัจจุบันได้ทำงานเป็นนักวิเคราะห์ของ The Athletic นะครับ ก็พูดตรงๆว่าปัญหาตอนนี้คือบายินดียังไม่เก่งพอนะฮะ แมตต์ไพดรอฟสกี้พูดตรงๆเลยว่าเขาไม่ใช่โปรไฟล์ที่เหมาะสมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะบายินดีเป็นผู้รักษาประตูแบบดั้งเดิม เล่นบอลกับเท้าไม่คล่องนัก และมักจะยืนติดเส้นประตูมากเกินไป เราเห็นได้ชัดจากประตูที่เสียให้อาร์เซนอลนะ เกมนั้นดาวิดรายาสูงแค่ 183 ส่วนบายินดีสูงถึง 198 แต่กลับเป็นรายาที่คุมเขตโทษได้เหนือกว่า เขาขาดอิทธิพลในกรอบเขตโทษ ยูไนเต็ดต้องการใครสักคนที่มีประสบการณ์มากกว่า และไม่เสียความมั่นใจง่ายๆ เวลาที่ทีมเจอปัญหานะฮะอีกประเด็นก็คือฟอร์มของอ็องเดร โอนาน่าที่ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เนี่ยทั้งที่คุณภาพของเขาไม่มีใครเถียงเลยนะครับฟรานเฮิร์กยกตัวอย่างว่าเกมรอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2023 ที่อินเตอร์แพ้แมนซิตี้ 0-1 ตอนนั้นโอนาน่าเล่นได้ระดับ World Class ทุกด้านเลยนะครับส่วนเฮิร์กที่เคยทำงานร่วมกับดาวิด DKR ที่แมนยูไนเต็ดบอกว่าโอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูที่ครบเครื่องเล่นได้หลายสไตล์ซึ่งไพดรอฟสกี้ก็เห็นด้วยถ้าเขาทำได้ในรอบชิงกับทีมอย่างแมนซิตี้มันก็พิสูจน์แล้วว่าเขามีของคนที่บอกว่าเขาเก่งไม่พอเนี่ยนั้นไม่จริงเลยนะจริงๆแล้วโอนาน่ามีคุณสมบัติแทบทุกอย่างที่ทีมยุคใหม่จะต้องการเขานะครับทั้งการยืนตำแหน่งในเกมรุกการเล่นบอลด้วยเท้าและหากย้อนไปดูตอนที่เล่นกับอินเตอร์มิลานและอาแจ็กซ์เนี่ยเขาเคยเล่นได้สบายๆมากๆเลยนะครับเวลาที่ออกมายืนสูงพ้นเส้นประตูนะและเมื่ออยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดเขาก็เป็น shot stopper ที่พอจะไว้ใจได้บ้างคนหนึ่งเราเห็นชัดในช่วงต้นฤดูกาลที่แล้วนะครับตอนที่เขาเซฟ2จังหวะติดๆกันได้อย่างน่าทึ่งในเกมกับคริสตัลพาเลซและเฟเนบาเช่แต่ปัญหาจริงๆที่ฟรานเฮิร์กและแมตต์ไพดรอฟสกี้มองเนี่ยก็คือความสม่ำเสมอต่างหากนะครับซึ่งถือเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของผู้รักษาประตูอย่างที่เฮิร์กเรียกพวกเขาว่า goal players เพราะทุกวันนี้พวกเขามีบทบาทกับการเล่นฟุตบอลมากกว่าการเซฟประตูเฉยๆนะครับเฮิร์กยังอธิบายอีกว่าความผิดพลาดเล็กๆนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ดังนั้นคุณต้องลดโอกาสผิดพลาดให้ได้มากที่สุดมันชัดเจนว่าปัญหาของโอนาน่าไม่ได้เกี่ยวกับคุณภาพแต่เป็นเรื่องของการจัดการสมองและสภาพจิตใจของเขามากกว่า ไพดรอฟสกี้เองก็ยังเสริมว่าความไม่สม่ำเสมอของโอนาน่าส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากความไม่มั่นคงของทีมตำแหน่งผู้รักษาประตูเปราะบางมากต่อสภาพแวดล้อมรอบข้างนะครับไม่ใช่แค่การหาข้อแก้ตัวนะแต่เป็นการอธิบายบริบทที่เกิดขึ้นโอนาน่าย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี 2023 ภายใต้การทำทีมของเอริกเทนฮากซึ่งเขาเคยร่วมงานด้วยกันที่อาแจ็กซ์มานะฮะแต่เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเขาต้องปรับตัวกับทั้งกุนซือใหม่โค้ชผู้รักษาประตูใหม่และแนวทางการเล่นที่แตกต่างออกไปไพดรอฟสกี้บอกว่าฤดูกาลที่แล้วเป็นปีที่ยากจริงๆสำหรับยูไนเต็ดนะพวกเขาลองทำหลายอย่างมากแต่โอนาน่าต้องการให้สิ่งรอบตัวมันต่อเนื่องราบรื่นและมีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนเพื่อที่พวกเขาจะได้รู้ว่าควรจะต้องจ่ายบอลไปตรงไหนนะครับปัญหาคือผู้เล่นของยูไนเต็ดในฤดูกาลก่อนกลับไม่รู้ตำแหน่งที่ควรยืนในเกมบิวอัพหรือแม้แต่ลูกตั้งเตะของผู้รักษาประตูนะครับหลายครั้งโอนาน่ามองหาทางเลือกในการจ่ายบอลแต่ไม่มีใครที่สามารถให้เขาจ่ายได้เขาจึงต้องเตะยาวแบบที่ไม่มีทางเลือกนะแถมบางทีเพื่อนร่วมทีมก็ดูเหมือนไม่อยากรับบอลด้วยซ้ำเหมือนกำลังหลบหน้าที่กันอยู่ ไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนต่อให้เอาอลิซองเบเกอร์หรือว่าเอเดซอนมาใส่ในทีมเนี่ยมันก็ยากมากถ้าไม่มีระบบและความไว้ใจซึ่งกันและกันนะเขายังทิ้งท้ายอีกว่ายูไนเต็ดจำเป็นต้องมีหลักการและอัตลักษณ์ในการเล่นที่ชัดเจนกว่านี้และยึดมันไว้ไม่ว่าจะเจอคู่แข่งแบบไหนเพื่อที่ผู้เล่นทุกคนจะได้รู้กติกาพื้นฐานของทีมตรงกันนะนับตั้งแต่รูเบน อโมริมเข้ามาคุมทีมในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเขาเลือกใช้โอนาน่าเป็นตัวจริงทุกนัดในพรีเมียร์ลีกนะครับแต่พอเข้าสู่ช่วงท้ายฤดูกาลกลับเริ่มสลับใช้งานผู้รักษาประตูทั้ง2คนทว่าถ้าเป็นเกมยูโรปาลีกโอนาน่าจะได้ลงทุกนัดในรอบน็อกเอาท์รวมถึงรอบชิงชนะเลิศด้วย ฟรานซ์เฮิร์กอธิบายว่าสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยความเชื่อใจจากโค้ชสำคัญมาก ถ้าโค้ชไม่มั่นใจผู้รักษาประตูเขาจะรับรู้ได้ทันทีเลยนะ ถึงแม้จะไม่พูดออกมาแต่เขาจะรู้สึก และมันยากมากที่จะทำให้เขาเล่นได้ในระดับสูงสุด แต่ถ้าโค้ชเชื่อใจจริงๆเนี่ยเขาจะมีโอกาสยืนระยะได้ แต่ถ้าไม่เชื่อใจก็ถึงเวลาต้องเปลี่ยนนะ และแมนยูไนเต็ดควรทำอย่างไรล่ะไพรอฟสกี้มองว่าในระยะสั้นเมื่อมีทั้งโอนาน่าและบายินดีพร้อมใช้งานเนี่ยยูไนเต็ดต้องเลือกยืนข้างใครสักคนและให้ความมั่นใจเต็มที่นะครับ เขาบอกว่าโอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูที่ชัดเจนว่าต้องการการสนับสนุนจากผู้จัดการทีม เขาไม่ใช่คนที่รับมือกับเกมจิตวิทยาที่บางโค้ชชอบเล่นได้นะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหว แต่ผมไม่ได้หมายถึงในทางลบนะครับ ถ้าผู้รักษาประตูรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในสนาม เขายังได้ลงเล่นต่อไป แม้ยังต้องถูกคาดหวังให้ทำผลงานดีเนี่ย เขาจะเล่นได้ดีขึ้นเองโดยธรรมชาติ นี่คือเรื่องของจิตวิทยาล้วนๆนะครับ ไพดรอฟสกี้ยังย้ำว่าคุณไม่สามารถสลับผู้รักษาประตูไปมาได้ ไม่ใช่ในสถานการณ์ที่ยูไนเต็ดกำลังเจออยู่แบบนี้นะ มันใช้ไม่ได้หรอกในการแข่งขันในทีมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี แต่ต้องเป็นการแข่งขันที่มีสุขภาพดีนะฮะ healthy นะ โค้ชต้องเลือกยืนหลังใครสักคนต่อให้มีความผิดพลาดเกิดขึ้น เพราะถ้าความไม่มั่นใจเริ่มต้นมาจากโค้ชมันจะส่งต่อไปยังนักเตะทั้งทีมทันทีนะครับ สิ่งที่แมนยูไนเต็ดต้องการมากที่สุดตอนนี้คือความมั่นคงในตำแหน่งผู้รักษาประตู และใครสักคนที่ทำให้ทีมมั่นใจได้ว่าพวกเขาจะเก็บผลการแข่งขันที่ต้องการมาได้ ไพรอฟสกี้บอกว่านี่แหละคือสิ่งที่ยูไนเต็ดขาดหายไปตลอดช่วง 6-12 เดือนที่ผ่านมา พวกเขาต้องการผู้รักษาประตูที่ทำในสิ่งพื้นฐานได้อย่างมั่นใจ เซฟลูกยิง คุมพื้นที่ในกรอบเขตโทษเวลาที่เจอลูกครอส และเป็นผู้นำในแนวรับนะ บางทีคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดในการเล่นบอลกับเท้า อาจจะเล่นแบบตรงไปตรงมามากขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องกันไม่ให้บอลเข้าประตูได้นะเขายังเสริมด้วยน้ำเสียงที่ฟังแล้วชวนคิดว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันฟังดูเหมือนว่าดาวิด DKR เลยนะ นี่อาจจะเป็นกรณีที่ว่าคุณไม่มีวันรู้เลยว่าของที่เคยมีมันมีค่าแค่ไหน จนกว่ามันจะหายไปนะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าในช่วงเวลานั้นที่ยูไนเต็ดอยากพัฒนาทีมต่อไป การตัดสินใจปล่อย DKR ออกไปจากทีมเนี่ยมันก็อาจจะถูกแล้วก็ได้นะ หลังเกมแพ้อาร์เซนอลอาโมริมพูดว่าตัวเองพอใจกับผู้รักษาประตูทั้ง 3 คนที่มี แต่คำถามคือยูไนเต็ดควรหันไปให้ความสำคัญกับการหาผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนใหม่ก่อนตลาดปิดหรือไม่ ฟรานซ์เฮิร์กตอบชัดเจนว่าทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับความรู้สึกของโค้ช ถ้าโค้ชไม่มั่นใจในคนที่มีอยู่ เขาก็ต้องหาคนใหม่ และทันทีที่ทำแบบนั้นมันก็คือการส่งสัญญาณว่าเขาเลือกจะเชื่อใจมือหนึ่งคนใหม่นั่นเอง แต่ปัญหาคือใครล่ะที่พร้อมและค่าตัวเท่าไหร่ เพราะตามรายงานนะครับ เว้นแต่ว่าแมนยูไนเต็ดจะขายโอนาน่าหรือบายินดีออกไปนะ พวกเขาก็แทบไม่มีทางจะดึงผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาเลยนะไพดรอฟสกี้อธิบายว่าถ้าจะทุ่มเงินก้อนใหญ่ พวกเขาต้องเลือกให้ถูกจริงๆ เพราะยูไนเต็ดไม่มีโอกาสให้ผิดพลาดได้อีกแล้วนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่มีอะไรจะการันตีได้เลย เราเคยเห็นหลายครั้งแล้ว นักเตะที่ถูกคาดหวังสูงๆย้ายมา แล้วกลับทำผลงานได้ไม่ถึงมาตรฐาน ไม่ว่าจะตำแหน่งไหนก็ตามนะครับ ในส่วนของเฮิร์กซึ่งเคยทำงานในลาลิก้าบุนเดสลีกาและเอเรดิวิซีนะครับยังชี้ว่า บายินดีและในระดับหนึ่งเนี่ยรวมถึงโอนาน่าเองก็ยังถือว่าใหม่กับพรีเมียร์ลีกนะซึ่งเป็นลีกที่แตกต่างจากทุกที่ในโลก ความเข้มข้นมันสูงทุกวัน ไม่มีเกมง่ายๆ ไม่มีคู่แข่งที่อ่อน ทุกทีมสู้เต็มที่ บางคนปรับตัวได้ดี บางคนต้องใช้เวลา โชคดีหน่อยก็เข้ากับลีกได้ไว แต่ส่วนใหญ่ต้องใช้เวลาพอสมควร เขายังย้ำอีกว่าสิ่งสำคัญที่ต้องมีเนี่ยคือผู้รักษาประตูเป็นกลุ่มนะ ทั้งมือ 1 มือ 2 มือ 3 ที่สมดุลให้พึ่งพาได้เสมอนะครับ ส่วนไพดรอฟสกี้กลับมองว่าแทนที่จะหามือหนึ่งใหม่ยูไนเต็ดควรเก็บโอนาน่าไว้แล้วหามือ 2 ที่มีประสบการณ์มาเสริม ใครสักคนที่แน่นอนแต่ก็ยังกระหายความท้าทายของการมาอยู่สโมสรใหญ่ มีศักยภาพในอนาคต และพร้อมจะกดดันโอนาน่า แต่ในขณะเดียวกันก็ยังยอมรับว่าโอนาน่าคือมือหนึ่ง ตอนนี้มันมีช่องว่างชัดเจนระหว่างมือหนึ่งกับมือ 2 และผมไม่คิดว่ามือ 2 ของแมนยูไนเต็ดที่มีอยู่เนี่ยดีพอนะครับ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการเสริมทัพในอดีตก็ยังตามหลอกหลอนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่จนถึงทุกวันนี้นะ และไม่ว่าพวกเขาจะตัดสินใจแบบไหน สิ่งที่ตามมาจะต้องเป็นความอดทนและความเชื่อใจที่จะต้องสร้างขึ้นมาใหม่ให้ได้นั่นเองนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของปัญหาผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่เล่ามาเนี่ยจะเป็นความเห็นของฟรานเฮิร์กแล้วก็เป็นความเห็นของไพดรอฟสกี้เนาะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนักวิเคราะห์จาก The Athletic นะครับแต่ส่วนตัวผมเห็นต่างกับทั้งสองคนนะผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดควรซื้อผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนใหม่ไปเลยนะเพราะว่าโอนาน่าเนี่ยได้โอกาสมา 2 ฤดูกาลแล้วก็ยังมี human error อยู่บ่อยครั้งจริงๆนะส่วนบายินดีก็ยังไว้ใจได้ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับก็อาจจะเก็บไว้หรืออาจจะขายก็ไม่ติดแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแมนยูไนเต็ดควรหามือหนึ่งคนใหม่จริงๆนะถ้าอยากจะขึ้นไปสู้กับทีมในระดับสูงได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคอนเทนต์ของเรานะครับโปรดกดติดตามกดไลค์กด Subscribe หรือกด Super Thanks ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ